สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กองละครทางเสือผ่านค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมฉากบู๊มันๆค่ะ ไปชมกันเลย
แค่ได้ยินเสียงปืนก็รู้แล้วว่าต้องมีการบู๊แอคชั่นเกิดขึ้นแน่ๆสำหรับละครเรื่องทางเสือผ่าน ซึ่งเป็นการต่อสู้กันระหว่างฝั่งนางเอกนักบู๊ฮาน่าลิวิสและฝั่งร้ายๆอย่างเวฟวิภพแต่ดูจากภาพแล้วฮาน่าเหมือนจะเสียเปรียบไปหน่อยเพราะทางนั้นเขามีอาวุธมาพร้อมค่ะทั้งปืนและมีดพกแต่ฮาน่าก็ไม่หวั่นแม้จะสู้ด้วยมือเปล่าแถมยังมีบิวณัฐพลมาเสริมทัพอีกแรงถึงจะมาช้าแต่ก็มาช่วยทันนะคะ
คือวันนี้เหมือนรวมมาให้ผมเป็นชุด combo โดยเฉพาะปืนแบมบูมือแล้วเดี๋ยวมีมีดอีก
คือพี่เวฟเก่งมาก
ขอบคุณมากครับ
เก่งมากจริงๆ ก็หนักอยู่ก็จะเขียวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ผมเหรอ
หนูเนี่ย
ก็ถือว่าหายกันช่วงแรกเคยโดนฮาน่าเตะตรงเนี้ยมัน10 กว่าทีอ่ะบอกเขาไปสิว่าตอนซ้อมยังไงดังปักอย่างนั้นอ่ะ
10กว่า ใช่มันมีจังหวะหนึ่งหนูไม่ได้ตั้งใจจะให้โดนหนูแค่แบบกะจะแบบแตะๆแต่แบบพี่เวฟไม่ได้ทันตั้งตัวไงก็เลยปัก
ตอน คือดังคือได้ยินทั้งกองอ่ะ
เขามาช่วยเขาไงเขากำลัง
ช่วยเป็น
เป็นภาระ
ก็ดีค่ะคือพี่เวฟเขาก็รับโอเค
รับทุกดอก
หนูอะต่อยเบา แต่เตะอะหนัก
ใช่หนักมากบอกเลยหนักมากดังโอ๊ะเลยอ่ะ
พักกันสักครู่นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะช่วงนี้มีละครสนุกๆอีกหนึ่งเรื่องมาให้ชมกันค่ะ
ละครคนเหนือคนคืนนี้บทหนักอยู่ที่คมซะแล้วค่ะเมื่อถูกคู่ปรับเจ้าประจำอย่างสิงขอนจับตัวมามัดไว้และซ้อมจนสะบักสะบอมฉากนี้เอกรังสิโรจน์บอกว่าเป็นฉากที่เลอะเทอะและเจ็บปวดใจที่สุดและยิ่งเห็นคนรักอย่างฟิล์มฉัตรดาวร้องไห้ต่อหน้าบอกเลยว่าแทบหมดแรงขอกำลังใจให้คมเอาตัวรอดจากสถานการณ์ด้วยนะคะ
พอถึงวันนี้ทุกอย่างมันถึงที่ที่สิงขอนจะต้องกำจัดเราสักทีละเป็นฉากที่ตัวผมเองพระเอกรังสิโรจน์ที่สะบักสะบอมที่สุดเท่าที่เรารับหน้าที่เป็นนักแสดงมาก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นฉากนี้ก็เป็นความตั้งใจเป็นความมุ่งมั่นมากๆที่จะสร้างฉากนี้ให้เป็นสิ่งที่คนดูยังไม่เคยได้เห็น
ส่วนภูผาพลาดท่าเสียทีโดนจับจนได้คนไม่ดีสุดท้ายก็ต้องได้รับผลกรรมฉากนี้มีสาวสวยมาเยี่ยมถึงห้องขังในละครเป็นใครไม่บอกแต่ชีวิตจริงเธอคือหวานใจตัวจริงของเติ้ลสุดคุณมาร่วมงานกันแบบนี้เติ้ลเขินจริงๆนะคะและยิ่งโดนพระนางยูโรยศวรรษและเนยประภาดาร่วมกันแซวยิ่งไปไม่เป็นเลยค่ะ
ตัวจริงมาต่อให้ผู้หญิงในกองจะสวยแค่ไหนวันนี้ก็ต้องแพ้นะจ๊ะเพราะว่าคุณผู้ชมคะแฟนเขามาเข้าฉากเลยค่ะ
ว่าเป็นคนขับรถที่มาเข้าซีนเพราะว่าพอดีพี่เอกรังสิโรจน์เห็นก็เลยเรียกมาเข้าฉาก
โอเคไปง้อกันทีหลังนะคะ <laughs> เลิกลากเลยอ่ะเห็นปะ
คืนนี้ความมันรออยู่ห้ามพลาดคนเหนือคนนะคะ
พิษของบุหรี่ลอยไกลกว่าที่คิดดีที่สุดคือหยุดสูบจากสสส.สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ให้ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน พายให้พายให้พี่เขาดูนี่ดีกว่า เราดูแล้วนี่ไปนู่นไปทำงาน
ผู้กำกับขายงานค่ะ
คุณปรมีมาถึงงานแล้วนะครับ
ต้องดูช็อตนี้
นางร้ายบวกกันละครั้งหนึ่งกัน
นี่ ดูหล่อ
พอแล้วให้ดูแค่นี้พอ
เขาอยากดูแล้วอ่ะ
หนาว
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV